ท่านนายกได้มีคำสั่งแต่งตั้งก็มีการประชุมคณะทำงานชุด จากนั้นมาครับผมก็ได้ตั้งคณะทำงานบูรณาการ เครือข่ายระบบกล้อง CCTV ก็ได้รับความสนับสนุนจากกระทรวงของวันนี้นะครับ โดยวันนี้เนี่ยแจ้งวัฒนะ กล้องจากชุมชนคลองเตยซึ่งเป็นของกทมกล้องที่ติดบนรถตำรวจ CCTV แห่งชาติ ซึ่งศูนย์นี้จะไปตั้งที่ไหนก็ได้สมมุติว่าไปตั้งที่สำนักนายกรัฐมนตรีเห็นได้ชัดๆเราจะดึงแต่ละภาพขึ้นมาแล้วก็สามารถกดปุ่ม ให้กล้องแต่ละกล้องนี่เตือนส่งสัญญาณเตือนมาแล้วก็จะเรียกภาพขึ้นมาดูได้ทันที เตือนขึ้นมาบีบขึ้นมาได้ดู มันก็จะมีรายงานเตือนไว้ด้วยว่าในขณะที่ท่านไปห้องน้ำมีเหตุการณ์ร้ายที่ไหนเกิดขึ้นบ้างมีระบบโปรแกรมที่เราจัดตั้งไว้ สามารถทำได้นะครับจะแสดงให้ท่านนายกได้เห็นนอกจากนั้นในที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสามารถจับกุม ที่ประเทศหมายเลขทะเบียนอะไรเราสามารถเชื่อมกับขนส่งทางที
ครับ
ครับมาบรรยายได้เห็นภาพร่วมกันเชิญ
ท่านรองนายกได้สั่งการนี่เป็นตัวอย่างของการบูรณาการที่3อย่างกันคือเชื่อมระบบที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับจากหน่วยงานต่างๆเข้ามาสู่ระบบกลางสามารถจะดูแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับอยู่ในระบบกลางนี้ด้วยนะครับตอนนี้ทุกอย่างที่ทำวันนี้นะครับจะเป็นภาพสดนะครับเป็นภาพใหญ่นะครับที่เป็นจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ค่ะก็วันนี้ได้มาประชุมร่วมกับท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะกรรมการในการบูรณาการเรื่องของกล้อง CCTV แห่งชาติค่ะก็ เนื่องมาจากชุดที่เรามีการแต่งตั้งชุดนี้นะคะเพราะว่าเราเห็นว่า CCTV วันนี้ทุกหน่วยงานก็มีการที่จะจัดซื้อแต่เรายังไม่ได้เป็นถูกการบูรณาการอย่างแท้จริงทั่วประเทศแล้วก็ที่สำคัญ จุดสำคัญก็คือว่านอกจากการที่นำภาพ CCTV มาแล้วเราสามารถใช้ซอฟต์แวร์หรือระบบในการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆได้ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาของการตั้งคณะกรรมการชุดนี้เพื่อให้เกิดการบูรณาการแล้วก็ลดการซ้ำซ้อนของการซื้อเพราะว่าบางจุดอยู่ที่จุดเดียวกันถ้าเกิดเราแชร์ข้อมูลเดียวกันก็จะทำให้ลดงบประมาณแล้วก็สามารถที่จะนำกล้อง CCTV ไปติดในจุดอื่นได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเราจะเชื่อมกับระบบของพื้นฐานของทางด้านของแผนที่นะคะแล้วก็จะใช้ร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของการพัฒนา CCTV นี้เราก็คงจะพัฒนา ในการที่จะเน้นในเรื่องของการดูแลเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็ช่วงนี้เองก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามามากเราก็จะบูรณาการนี้เพื่อที่จะตอบโจทย์การท่องเที่ยวด้วยนะคะตามสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่สาธารณะต่างๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับการดูแลนะคะแล้วก็ในอนาคตเราก็คงจะพัฒนาไปอีกหลายๆโครงการค่ะที่จะให้แต่ละกระทรวงนั้นเข้ามาดูแลในจุดสำคัญค่ะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มที่เราได้มีการพัฒนาไปแล้วนะคะแล้วก็เราจะ ในลำดับถัดไปก็นอกจากที่จะทำเป็นรายกระทรวงที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็คงจะเอาบูรณาการทั้งหมดในการวางนะคะฉะนั้นคณะกรรมการชุดนี้จะเป็นชุดที่คอยที่จะแนะนำหรือปรับเปลี่ยนในจุดวางกล้อง CCTV เพื่อที่จะทำให้ได้ภาพ CCTV อย่างต่อเนื่องตามถนนต่างๆนะคะอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเราจะบอกว่าถ้าเกิดมีเหตุเกิดที่ไหนระบบก็จะสามารถที่จะทราบได้แล้วก็เตือนไปยังที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วเราก็จะส่งข้อมูลให้กับสำนักงานตำรวจในสถานีที่โรงพักที่ใกล้ๆที่จะเข้ามาดูแลช่วยเหลือฉะนั้นตรงนี้ก็จะ นอกจากตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในจุดที่เป็นพื้นที่ที่เปลี่ยวหรือว่าไม่มีคนแล้วก็เจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอแล้วก็จะใช้กล้องเข้ามาบูรณาการช่วยเหลือด้วยเช่นกันค่ะนะคะ ค่ะก็จริงๆแล้วในส่วนนี้นอกจากนี้นะคะเราเรื่องท่องเที่ยวแล้วเราก็จะบูรณาการในเรื่องของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะแล้วก็พื้นที่ตามด่านชายแดนต่างๆในการดูแลป้องกันในเรื่องของการเข้าเมืองด้วยแล้วก็ในเรื่องของสินค้าต่างๆเพื่อให้ มีเจ้าหน้าที่นั้นทำงานได้บูรณาการได้คล่องตัวขึ้นแล้วก็เรื่องของยาเสพติดด้วยค่ะ